พี่น้อง เอฟ ซี ทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ก็มีอันนี้นะพี่น้อง คิดทำไม่ได้พี่น้องดูเลยต้มยำปลาทู นี่ค่ะพี่น้องปลาทูตัวใหญ่ ต้มต้มยำปลาทูใส่เนี่ยพี่น้องใส่ตะลิงปิงนี่ มะเขือเทศนะพี่น้อง ง่ายๆพี่น้องต้มปลาทูนะพี่น้องไม่ใช่ต้มยำต้มปลาทูเลยน้องเนาะ นะพี่น้องเนาะนี่ใส่ตะลิงปิงใส่มะเขือเทศ ก็ใส่ ทุบๆๆพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่พี่น้อง เครื่องปรุงก็มีเกลือมีน้ำปลานิดนึงชูรสแค่นี้แหละพี่น้อง โรยด้วยต้นหอมผักชีก็กินได้แล้วค่ะพี่น้องมาเด้ออยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็มีปลา ปลาย่างก็ซื้อมาก็เลยเนี่ยขี้เกียจแกะน้ำจิ้มมันนี่ค่ะพี่น้องอย่างเนี้ย จะกินกับต้มปลานี่เลยพี่น้อง นี่ซื้อมานี่ทำเองนะคะพี่น้องอันนี้ นี่ปลาทูตัวใหญ่พี่น้องต้มเอาโอ้กระเด็นกระดอน ใส่มะเขือเทศนี่ครับพี่น้อง อยากซดน้ำมันนะเด้อพี่น้องมา ไม่เห็นหน้ากันหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่ไหวเลยเป็นภูมิแพ้เนี่ยพี่น้อง ทรมานไม่น่าไม่แปลกนะพี่น้องที่ว่าคนเขาเขามีโรคประจำตัวเยอะเขาฆ่าตัวตายเนาะโอ้ไม่น่าคิดเลยแต่ว่าเราก็รำคาญตัวเองนะ ที่เป็นภูมิแพ้มันเป็นนู่นเป็นนี่นะพี่น้อง ใช้ง่ายนะ เหมาทุกโรคนะพี่น้อง อืม ต้มปลาทูอร่อยมากพี่น้องใส่ตะลิงปิงนี่พี่น้องตะลิงปิงนี่ นี่ใส่มะเขือเทศหลายลูกเลย แซ่บหลายพี่น้อง อืม สุดยอดความอร่อยพี่น้องเนี่ยเอาถุงมาใส่ขยะก่อน ถุง ถุงไม่ใส่ขยะพี่น้องอืม ใส่ต้นตะไคร้ตะไคร้ที่เราทุบๆใส่เนี่ย มาเด้อพี่น้องแซ่บหลายต้มปลาทู อืม อร่อยนะพี่น้อง เขือเทศรูใหญ่พี่น้องลองต้มดูนะตะลิงปิงทุบๆๆใส่แล้วพี่น้องอร่อยจริง ตะลิงปิงมันเปรี้ยวเนาะ มันก็อร่อยนะพี่น้องมันตัดกันต้มปลาทู ต้มแบบบ้านนอกเราอะ แซ่บเด้อพี่น้องใส่มะเขือเทศอะไรลูกเลย เห็นหน้าพี่น้องหลายวันคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อในประเทศต่างประเทศนะคะ เห็นหน้ากัน ต้มปลาทู นี่ชอบนะพี่น้องว่าได้สดน้ำมันอร่อยกว่าทอดอีกนะอืม ชิ้นเบ้อเร่อเลยพี่น้อง อืม ถุงขยะใส่ก้างปลา ปลาดินย่างก็ซื้อมาด้วยเนี่ย อืม สดกับน้ำแกงซะเลยหมดเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ กินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่น้อง เขือเทศชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง ใส่ก้างปลาไว้พี่น้อง ไข่เบลยนะพี่น้อง อืมปลาทู เนื้อตะลิงปิงมันออกเปรี้ยวอะไรพี่น้องจะอร่อยนะ ความเปรี้ยวมันอยู่ในน้ำละอร่อย อืม อร่อยมากพี่น้องผมก็ใส่ก้างปลา ก็มาเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป อืมข้าวหมดจานแล้ว ข้าวไรเบอรี่ อร่อยดีพี่น้อง อืมแบบ ก็กินได้แค่นี้เลยพี่น้อง กินไปร้องไห้ไปนะคะพี่น้องเป็นน้ำมูกเป็นภูมิแพ้ เหมาทุกโรคเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีภูมิต้านทานอะไรมารับหมด <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อหวยลอตเตอรี่ก็ไม่ถูกพี่น้องเอ้ยถูกกิน ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะคะฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับพี่น้องเพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปค่ะ ก็ฝากบ้าน เล็กๆของญาณิศา ชาแนลด้วยด้วยครับพี่น้อง ฝันจะได้เป็นจริงครับพี่น้องยังไม่พ้นกฎเลยครับพี่น้องเอ้ย ซอยๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องที่คอยกดติดตามให้นะคะและพี่น้องที่ไป ยังไปไม่ถึงบ้านก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะจะพยายามไปให้ถึงนะคะบางทีงานก็เยอะก็เลยแบบว่าตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะคะพี่น้อง บางทีเย็นแล้วก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องข้ามวันนนพี่น้องเอ้ย งานเยอะบางทียังไม่ได้จับโทรศัพท์เลยพี่น้อง ก็ถ้าตอบช้าพี่น้องก็ไม่ว่ากันนะคะก็ไปแล้วค่ะพี่น้อง ทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องเดินทางไปไหนปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย